หัวปลี สับแบบไม่ได้แช่น้ำนะคะ ไม่ได้แช่น้ำเกลือ ใส่ไปตอนน้ำร้อนๆเลย เขาจะได้ไม่ดำ ใช้กระทะอยู่ <laughs> กระทะพังใช้หม้อหุงข้าว นี่ค่ะ ใส่ตอนน้ำร้อนๆเดือดๆ เขาก็จะไม่ดำ หมูสามชั้น ทำชิ้นใหญ่ๆ ปิดฝาสักพัก ได้ที่แล้วค่ะ เห็นไหม หัวปลีไม่ดำเลยนะคะ ใส่ตอนร้อนๆ บางทีเราไม่จำเป็นต้องแช่กับน้ำเกลือก็ได้นะ หัวปลี ให้น้ำเดือดๆใส่ลงไป แล้วก็หัวปลีจะไม่ดำ อันนี้มีกะเพรากับใบมะกรูดนะคะ ได้ที่แล้ว กะเพรามันเป็นยาค่ะ พยายามที่จะกินให้ได้ ในน้ำซุปนี้ก็จะเป็นตำตะไคร้ ข่า แล้วก็กระเทียม หอมแดง พริกแห้งนะคะ เกลือ โขลกให้เข้ากัน แล้วก็มีกะปินิดนึงนะคะ อร่อยมาก หอม <laughs> น่ากินมากๆเลยนะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็พวกกะเพราเนี่ยจะเป็นสมุนไพรนะคะ ถ้าเรากินได้ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปเลย ดีกับร่างกายมาก อันนี้เรากินในครอบครัวนะคะ ก็จะชิมกันแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเลย ได้ที่แล้ว ต้นตะไคร้ที่หั่นเหลือจากหัวเขา เอามาใส่ให้หอมๆ
มันไม่ใช่แขกที่คนบ้านที่ต้องการจะต้อนรับ เพราะฉะนั้นไม่จำ
นี่จ้ะ น่ากินมาก น่ากินมากๆเลย มาเด้อ มากินข้าวด้วยกันจ้า ต้มหมูสามชั้นใส่หัวปลี <laughs> อร่อยมากๆค่ะ ชิมแล้ว หัวปลีก็ไม่ดำด้วย ซดน้ำ หมูสามชั้นเราก็จะเน้นแบบให้มันไปทางเนื้อแดงเยอะๆนะคะ จะได้ไม่มีมันเยอะ ให้มันเป็นไปทางหมูแดงเยอะๆนะคะ น่ากินมากค่ะ มาจ้า